วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาแบบนี้นะมีเรื่องราวนะครับทั้ง เรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะก็มาเกี่ยวข้องหลายต่อหลายตอนเลยนะครับอยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากทางกรุงเทพมหานครนี่เองนะ เรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับพร้อมกับ กำลังที่จะเข้าสู่นะหน้าหนาวนะคุณผู้ฟังนะครับก็เลยมีเรื่องราวนะจากทางกรุงเทพมหานครนะจับมือเครือข่ายเดินหน้ามาตรการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประกาศเขตควบคุมฝุ่นห้ามรถบรรทุกหกล้อเข้ากรุงเทพชั้นใน ยี่สิบสอง พื้นที่ด้วยกันนะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดตรงนี้กันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับนะวิทย์ทั่วไทยมีเรื่องราวนะจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับหารืองานวิจัยพืชสมุนไพรร่วมกับซินโครตรอนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนี่เองครับนะเรื่องราวนี้นะน่าสนใจอย่างยิ่งเลยเดี๋ยวมาติดตามกันนะนะติดตามกันนะครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยกันส่วนช่วงวิทยาโลกครับนะเรื่องราวจากนาซาครับคุณผู้ฟังนะนาซาเสนอความเป็นไปได้ที่จะพบชีวิตใต้ชั้นน้ำแข็งบนดาวอังคารอ่านะ เรื่องราวนี้นะก็เคยได้ยินกันมาเนาะว่าดาวอังคารอาจจะมี นะ สิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะหรือว่านะได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างตรงนี้จากดาวอังคารเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิสถานโลกช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมั่นครับสำหรับวิทย์หน้าหนึ่งในวันนี้เรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาแล้วนะครับ <laughs> กลับมาแล้วนะฮะ นะแล้วก็กรุงเทพมหานครก็นะ บางวันก็เตรียมบางวันนี้ก็เผชิญกับภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันแบบจุกๆเลยนะบางวันก็อาจจะธรรมดานะครับแต่ว่านะช่วงเวลานี้ก็กำลังที่จะเข้าสู่เรื่องราวของหน้าหนาวนะครับก็หน้าหนาวในพักหลังๆนี้นะครับก็อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะตอนเช้านะเห็นแล้วคล้ายๆหมอกเนาะแต่ทำไมมีแดดจริงๆนะครับไม่เชิงว่าเป็นหมอกนะแต่เป็นเรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะที่เราอาจจะได้เผชิญกันในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนะมาพร้อมกับนะครับหน้าหนาวเลยนะครับคุณผู้ฟังนะ ก็ต้องนะครับก็ต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับนะสวมหน้ากากอนามัยนะที่ที่เรียกว่าหน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับตรงนี้เรื่องราวจากทางกรุงเทพมหานครครับนะได้จับมือกับเครือข่ายนะเดินหน้ามาตรการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประกาศเขตควบคุมฝุ่นห้ามรถบรรทุกหกล้อเข้ากรุงเทพชั้นใน ยี่สิบสอง พื้นที่ด้วยกันนะครับตรงนี้ครับเมื่อวานนี้นี่เองครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับพร้อมด้วยนายประเสริฐสินสุขประเสริฐครับปลัดกระทรวงพลังงานนายธีรพงศ์วิมลจิตรานนท์ผู้อำนวยการกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษนายทองอยู่คงขันครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยแถลงความร่วมมือในการลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และมาตรการการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในปีหน้านี้นะครับคุณผู้ฟังนะซึ่งในวันนี้เอ่อในเมื่อวานนี้นะครับนี้พูดถึงเมื่อวานนี้นะคุณผู้ฟัง นะที่ประชุมครับได้หารือแนวทางการดำเนินงานร่วมกับกระทรวงพลังงานกรมควบคุมมลพิษสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ากรุงเทพมหานครครับแล้วก็หน่วยงานภาคเครือเอ่อภาคีเครือข่ายนะพร้อมเดินหน้ามาตรการนะรับมือสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งในพื้นที่จะประสบปัญหาฝุ่นเกินค่ามาตรฐานในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมนะของทุกๆปีข้ามปีเลยนะต้องย้ำว่าทุกปีข้ามปีเลยนะนะพักหลังมานี้ก็จะเจอนะครับวิกฤตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้เลยนะโดยทางกรุงเทพมหานครครับได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะในพื้นที่กรุงเทพมหานครภายใต้แผนลดฝุ่น สามร้อยหกสิบห้า วันและดำเนินมาตรการเข้มข้นขึ้นในช่วงที่มีค่าฝุ่นสูงในระยะวิกฤตโดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในสังกัดและหน่วยงานภายนอกนะครับดำเนินมาตรการติดตามเฝ้าระวังนะอย่างเช่นนักสืบฝุ่น Risk Map นะแจ้งเตือนและติดตั้งเซ็นเซอร์พันจุดนะครับ หนึ่งพัน จุดด้วยกันการกำจัดต้นตอเลยนะอย่างเช่นตรวจวัดควันดำตรวจคุณภาพอากาศเชิงรุกการนำรถอัดฟางใช้ในการเกษตรการให้บริการรถ feeder นะการพัฒนาทางเท้าการจัดการจุดฝืด bike lane นะครับส่งเสริม อี วี นะแล้วก็ป้องเอ่อการป้องกันประชาชนนะครับอย่างเช่นธงคุณภาพอากาศห้องปลอดฝุ่น ดี ไอ วาย นะครับเครื่องฟอกอากาศและนโยบายปลูกต้นไม้ล้านต้นครับซึ่งในปีนี้ได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติมนะโดยการห้ามรถบรรทุกเข้าพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษกนะก็คือวงแหวนรอบในเนี่ยครับในส่วนนี้เลยก็คือถนนเอ่อถนนรัชดาภิเษกนะครับภายใต้พื้นที่บังคับเก้าเขตนะแล้วก็แนวถนนต่างๆสิบสามเขตโดยเมื่อค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับสีแดงประกอบกับการคาดเดาสถานการณ์ฝุ่น อัตราการระบายอากาศและทิศทางลมมาจากตะวันออกล่วงหน้าสองวันจะออกประกาศดังกล่าวครับโดยจะประกาศล่วงหน้าอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและกำหนดระยะเวลาห้าม สาม วันนะมีผลบังคับใช้นะนับแต่วันถัดจากวันประกาศครับซึ่งประชาชนนะครับคุณผู้ฟังเองก็สามารถติดตามข้อมูลคุณภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน แอร์ บี เค เค นะ Facebook นะครับหรือแล้วก็เว็บไซต์ ไลน์ Alert นะครับอ่ะก็ตอนนี้นะเอ่อเขาบอกว่านะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะปกติแล้วก็จะประสบภาวะนี้กันตั้งแต่พฤศจิกายนข้ามปีไปจนถึงเดือนมีนาคมในนี้คือข้อสังเกตเลยแต่ ตอนเนี้ยนะครับณขณะนี้เนี่ยนะบางวันก็เริ่มเผชิญกับวิกฤตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะเป็นไปได้นะครับถ้าใครที่จำเป็นนะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับนะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็อาจจะต้องมีอะไรที่ป้องกันสักหน่อยนะก็คือสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นเลยนะครับนะไม่ใช่หน้ากากกันธรรมดาไก่กาเลยนะต้องเป็นหน้ากากที่ว่าป้องกันฝุ่นเลยนะครับเพื่อที่จะนะอย่างน้อยก็เป็นการรักษาสุขภาพของนะครับตัวคุณผู้ฟังเองนะเรื่องนี้สำคัญแล้วก็นะสำคัญมากกว่านั้นก็คือติดตามข่าวสารประจำวันนะครับติดตามอย่างมีสตินะครับบางทีก็อย่าตื่นตระหนกเนาะนะลองนะค่อยๆนะครับแก้ปัญหากันไปนะว่านะถ้าเจอสภาพแบบนี้จะมีวิธีการจัดการหรือมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอนะครับแล้วก็นะฝากกันไปถึงทุกภาคส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะเรื่องราวของการนะแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนก็นะครับร่วมใจคนละมือคนละไม้คนละมือนะนะแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกหน่วยงานแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะลดนะหรือบรรเทาลงไปบ้างนะครับนะหรือว่าไม่ แทบจะไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยก็จะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับเพื่อสุขภาพของประชาชนจริงๆไม่ใช่เพียงแค่ประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครเท่านั้นแต่จริงๆต้องเป็นทั่วประเทศเลยก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับอ่ะฝากไว้ตรงนี้ด้วยนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากทางกรุงเทพมหานครนะจับมือกับเครือข่ายเดินหน้ามาตรการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประกาศเขตควบคุมฝุ่นห้ามรถบรรทุกหกล้อนะครับเข้ากรุงเทพชั้นใน ยี่สิบสอง พื้นที่ด้วยกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็นะร่วมใจกันนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังเองก็นะครับ อาจจะต้องลองนะเจอปัญหาอาจจะต้องลองดูว่าจะ จัดการนะหรือแก้ไขปัญหาสภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรก็นะครับก็ลองดูนะเพราะฉะนั้นนะครับนะติดตามนะอย่างรู้เท่าทันอย่างมีสติด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญแล้วก็ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานที่นะแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็นะครับร่วมใจกันนะเพื่อที่ว่าอย่างน้อยถ้า อาจจะ ไม่อาจจะ แบบที่ว่าอาจจะ อาจจะไม่มีฝุ่นเลยก็จะไม่ได้สักทีเดียวแต่ว่าอย่างน้อยลดบรรเทาไปบ้างก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่นะครับดีมากๆแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนทุกคนเลยครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากทางนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลานจุฬานะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหารืองานวิจัยพืชสมุนไพรร่วมกับซินโครตรอนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะกระทรวงอวนี่เองนะครับเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับนะช่วงของวิทย์ทั่วไทยก่อนที่จะเข้าสู่วิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นนะช่องทางของ Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live ครับแล้วก็นะ inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องไหนไหนเลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังนะครับฟังรายการวิทย์ดีแต่แล้วอย่าลืมเลยนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube นะของ RMUTP Live แห่งนี้ฝากไว้ด้วยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวจาก ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับหารืองานวิจัยพืชสมุนไพรร่วมกับซินโครตรอนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนี่เองครับคณะผู้บริหารและนักวิจัยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเยี่ยมชมสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนะกระทรวงอวขออนุญาตเรียกย่อๆแล้วกันเนาะเป็นกระทรวงอวนะพร้อมศึกษาดูงานการวิเคราะห์คุณสมบัติของพืชสมุนไพรพร้อมแลกเปลี่ยนแนวคิดการวิจัยภายใต้เป้าหมายยกระดับเกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรและวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเครื่องสำอางฮาลาลสู่ตะวันออกกลางนะครับคาดหวังเทคโนโลยีซินโครตรอนจะมีส่วนช่วยพัฒนานวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ครับซึ่งตรงนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดลันครับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมคณะผู้บริหารและนักวิจัยครับได้เดินทางมาเยี่ยมชมสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับเพื่อศึกษาดูงานการดำเนินงานของสถาบันในเรื่องการวิเคราะห์คุณสมบัติพืชสมุนไพรชนิดต่างๆซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของผลิตภัณฑ์ภายใต้โครงการยกระดับเกษตรกรผู้ปลูกพืชสมุนไพรและวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเครื่องสำอางฮาลาลสู่ตลาดใหม่มุสลิมตะวันออกกลางและการวิเคราะห์วิธีอื่นๆด้วยแสงซินโครตรอนพร้อมทั้งเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการแสงสยามและห้องปฏิบัติการด้านอาหารและการเกษตรณอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาโรจน์รุจิรวัฒน์ครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนให้การต้อนรับโอกาสนี้ครับคณะนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนได้นำเสนอและเทคนิคการวิเคราะห์ด้วยแสงซินโครตรอนซึ่งจะช่วยให้เข้าใจในวัตถุดิบต่างๆมากขึ้นและยกตัวอย่างงานวิจัยทางด้านสมุนไพรอาหารและการเกษตรนะอย่างเช่นการศึกษาธาตุในเห็ดหอมและเห็ดหูหนูอย่างเช่นธาตุเหล็กแมงกานีสแคลเซียมแล้วก็โพแทสเซียมนะครับรวมถึงการศึกษาสมบัติในการลดไขมันในเลือดของเห็ดหลินจือการศึกษาสารสกัดจากเส้นไหมดิบที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งลำไส้แล้วก็อื่นๆนะครับพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนแนวคิดงานวิจัยร่วมกับคณะผู้บริหารและนักวิจัยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลครับ ซึ่งทางนี้นะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดาลันบอกว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเริ่มต้นจากห้องปฏิบัติการวิ วิทยาศาสตร์ขนาดเล็กนะในคณะเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด นะครับและได้ขยายตัวเติบโตจนยกระดับเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลโดยได้รับการยอมรับจากมุสลิมโลกนะว่าเป็นหน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งแรกของโลกการมาเยี่ยมชมสถาบันครั้งนี้คาดหวังว่าเทคโนโลยีซินโครตรอนน่าจะมีส่วนช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและนวัตกรรมให้แก่ทางศูนย์ได้ครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งขั้นนะของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของจุฬานะที่มีการวิจัยในเรื่องของพืชสมุนไพรนะแล้วก็ร่วมกับ นะร่วมมือกับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะองค์การมหาชนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะจะมีงานวิจัยหรือว่านะนวัตกรรมใหม่ๆนะที่สามารถต่อยอดนะนำไปสู่เชิงพาณิชย์ได้นะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวนี้งานวิจัยนะต่อยอดเชิงพาณิชย์นี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการร่วมมือกันของสองหน่วยงานนี้นะหรือจะมีหน่วยงานอื่นๆในอนาคตหรือไม่นะ เพื่อนะครับที่ว่าจะได้อาจจะได้งานนวัตกรรมใหม่ๆนะครับยนต์โฉมสู่สายตานะคนไทยทั้งประเทศก็อาจเป็นได้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับนะทั้งสองหน่วยงานนี้หรือจะมีหน่วยงานอื่นๆมาแจมด้วยนะก็ต้องตามกันต่อไปตรงนี้และเป็นกำลังใจเอาใจช่วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะหารืองานวิจัยพืชสมุนไพรร่วมกับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะจากกระทรวงอวนะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทยาโลกครับเรื่องราวของนาซาครับเสนอความเป็นไปได้ที่จะพบชีวิตใต้ชั้นน้ำแข็งบนดาวอังคารนะอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการนะว่านะเสียงลือเสียงเล่าอ้างบางทีก็ได้ยินว่าดาวอังคารทุกวันนี้นะอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ภายใต้ดาวอังคารนะก็อาจเป็นได้นะครับเดี๋ยวมาติดตามนะเรื่องราวนี้กันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีแต่เข้าพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live วิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของ นาซา ครับเสนอความเป็นไปได้ที่จะพบชีวิตใต้ชั้นน้ำแข็งบนดาวอังคารครับซึ่งนะคุณผู้ฟังก็อาจจะเชื่อนะเชื่อกันเสมอเลยว่าเป็นไปได้ที่ดาวอังคารในอดีตจะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับชีวิตแต่ดาวอังคารในวันนี้มันยังเหมาะสมกับการมีชีวิตได้อยู่หรือเปล่านะครับนักวิทยาศาสตร์ของนาซาได้เสนอความเป็นไปได้ที่จะพบชีวิตใต้ชั้นน้ำแข็งของดาวอังคารครับซึ่งนักวิจัยของนาซาเสนอทฤษฎีและความเป็นไปได้ใหม่เกี่ยวกับชีวิตบนดาวอังคารว่าชีวิตระดับจุลชีพอาจจะสามารถดำรงอยู่ได้ในน้ำแข็งที่ขั้วใต้ นะของดาวอังคารนะขั้วใต้ของดาวอังคารคล้ายกับจุลชีพและสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในทะเลสาบใต้ชั้นน้ำแข็งในแอนตาร์กติกาครับงานวิจัยชิ้นนี้ได้สร้างแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ถึงปริมาณแสงแดดที่ส่องผ่านชั้นน้ำแข็งของดาวอังคารแล้วว่ามันอาจจะเพียงพอสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำตัวอย่างน้ำแข็งบนโลกที่ชั้นด้านบนมักจะมีสิ่งมีชีวิตจำพวกจุลชีพสาหร่ายตะไคร่น้ำและเชื้อราเกาะและดำรงชีวิตอยู่น้ำแข็งบนดาวอังคารมีอยู่สองประเภทครับก็คือน้ำแข็งแห้งที่ก่อตัวจากคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำแข็งที่ก่อตัวจากน้ำซึ่งนักวิทยาศาสตร์มุ่งเน้นไปที่น้ำแข็งที่ก่อตัวจากน้ำนะครับตัวแทนทีมนักวิจัยนะได้อธิบายนะครับว่าเมื่อครั้งสมัยที่น้ำแข็งบริเวณขั้วดาวอังคารก่อตัวขึ้นมาอาจมีฝุ่นเล็กๆจากพื้นผิวปลิวมาเกาะและปะปนอยู่บนพื้นผิวน้ำแข็งเมื่อเวลาผ่านไปครับบริเวณที่ฝุ่นฝังตัวใต้น้ำแข็งแสงแดดจากดวงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาถึงชั้นของฝุ่นฝุ่นที่มีสีเข้มกว่าน้ำแข็งจึงดูดซับความร้อนจากแสงแดดและทำให้น้ำแข็งละลายเกิดเป็นชั้นแอ่งน้ำใต้พื้นผิวน้ำแข็งครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันชั้นบรรยากาศของดาวอังคารจะเบาบางลงมากแล้วทำให้น้ำแข็งที่ละลายจนระเหยนะที่ละลายจะระเหยในทันทีนะไม่สามารถคงในสถานะของเหลวได้บนพื้นผิวแต่หากเป็นน้ำที่อยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งนี้นะครับน้ำเหล่านี้จะยังคงสภาพในสถานะของเหลวได้แอ่งน้ำใต้ชั้นน้ำแข็งที่เกิดขึ้นจากฝุ่นในชั้นน้ำแข็งหลุมลักษณะนี้มีชื่อเรียกว่าหลุมไครโอโคไนท์นะสามารถนะครับพบได้ตามธารน้ำแข็งต่างๆอย่างเช่นธารน้ำแข็งเทเลอร์นะหลุมเล็กๆเหล่านี้เกิดจากฝุ่นขนาดเล็กตกลงบนธารน้ำแข็งดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์และละลายธารน้ำแข็งเจาะเป็นรูขนาดเล็กจนไปถึงหลุมขนาดใหญ่นะครับซึ่งรูหรือหลุมเหล่านี้สามารถเป็นแอ่งน้ำให้กับชีวิตอาศัยอยู่ภายในนั้นได้นะข้อมูลจากงานวิจัยนะบอกว่าหลุมเหล่านี้สามารถละลายจากฝุ่นที่อยู่ภายในได้นะ ชั้นน้ำแข็งด้านบนจะทำหน้าที่เสมือนหลังคาโรงเรือนกระจกคล้ายกับปรากฏการณ์เรือนกระจกเลยนะแสงส่องลงมาจากเบื้องบนจึงละลายเฉพาะชั้นพื้นผิวด้านล่างแทนที่จะละลายจากด้านบนลงด้านล่างตามปกตินอกจากนี้ครับการจำลองปรากฏการณ์ด้วยคอมพิวเตอร์เสริมข้อมูลว่าชั้นน้ำแข็งบนดาวอังคารอาจจะปล่อยให้แสงผ่านลงไปได้ลึกกว่าสามเมตรและทำให้ชั้นฝุ่นที่ปะปนอยู่ในน้ำแข็งนั้นละลายและสามารถดำรงอยู่ในสภาพของเหลวได้นะครับอีกทั้งชั้นน้ำแข็งยังสามารถทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์ได้อีกด้วยครับนักวิจัยเชื่อว่ามีโอกาสที่จะพบแหล่งน้ำเหล่านี้ได้ที่ละติจูดระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ องศาทั้งในซีกเหนือและซีกใต้ของดาวนะครับซึ่ง คุณอดิตยานะอดิตยาคูเลอร์นะอดิยาคูเลอร์นะนักวิจัยหลักของโครงการจาก Jet Propulsion Laboratory นะของ NASA บอกว่าหากเราต้องการหาชีวิตในจักรวาลการสำรวจน้ำแข็งบนดาวอังคารเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะก็ต้องตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ฟังนะว่านะในโลกใน ดาวอังคารนะจะมีสิ่งมีชีวิตนะครับนะตามที่ได้เขาได้ตั้งสมมุติฐานเอาไว้นะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมากันมานานแล้วล่ะนะว่าจะมีจริงอยู่หรือไม่นะครับหรืออาจจะมีนะสิ่งที่เซอร์ไพรส์ขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ต้องตามกันต่อไปตรงนี้นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ก็มาถึงท้ายรายการแล้วนะครับคุณผู้ฟังที่อยากจะติดตามรายการของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้ไม่ยากเลยนะก็มาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วก็เลือกรายการเลือกตอนที่อยากจะติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีบันทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด